โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Run Speed ผมอยู่กับผมแอร์เองนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม All Star Tower Defense ผมอัปเดตแล้วนะ แบบอัปเดตไปแหละ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Funny Valentine ผมจากเรื่องโจโจ้นะผมภาค 7 นะผม Steel Ball Run นั่นเองนะครับผมวันนี้ยังไม่เป็นอนิเมะเนาะเป็นแค่ ในมังงะอยู่เนาะอันนี้ผมก็รู้ข้อมูลคร่าวๆนะผมสำหรับตัวละครนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาโฟกัส stat ก่อนเนาะก็คือ stat ของมันก็คือ7วิโจมตีทีหนึ่ง11 แรงก็คือระยะโจมตี11 damage อยู่ที่720โหค่อนข้างสูงนะเวล1นะผมทุกคน โอเคพอเอาเข้าเดี๋ยวผมจะเล่าในเกมแล้วกันเป็นว่าเดี๋ยว warp เข้าเป็น map กันเลยดีกว่าเนาะ ไปกันเลย โอเคครับผมก็ตัดไปอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ผมจะเริ่มวางเลยแล้วกันเนาะ Funny Valentine จะวางไว้ที่ไหนแล้วกัน ปึ๊บทรงโจมตีเป็นทรง LE แบบครึ่งวงกลมนะครับผมก็เป็นทรงกลวยเป็นโคน LE เนาะ ถ้าโจมตีเป็นท่าสะบัดธงชาตินะผมแล้วก็ให้ Stand มาต่อยนั่นเอง โอเค damage base ผมจะลืมบอกไปเนาะค่าวางของมันก็คือ720 base damage 720ค่า up 720ระยะโจมตี11 7วิโจมตีทีหนึ่งดูเหมือนตัวนี้เลข7จะเยอะมากเลยนะ แล้วก็ damage ขั้น up ต่อไปก็720 up ไป แล้วก็720อีกเหมือนเดิม โอเค2ขั้น ขั้นที่3จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะผมบวกระยะโจมตี15ลบการโจมตีไป4วิโอเค damage บวก1,500 damage Dimension Portal วะ 1,000 โอเครูปแบบโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเดี่ยวนะผมจาก LE ไปเป็นตัวเดี่ยวเนาะ ท่าตีก็เป็นยังไงเป็นธงชาติสะบัดแล้วก็ลงไปต่อยใช่ไหมโอเคลงไปเตะ ลงไป kick อะ layer kick อะ โอเคครับผมอัพขั้นต่อไปก็คือ 1,500 บวกระยะโจมตีมาอีก3ลบการโจมตีเป็น 0.5 damage 2,500 อัพเลยนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรเนาะไม่มี skill เนาะอัพขั้นต่อไปก็บวก4ระยะโจมตีลบการโจมตี 2.5 นะ 0.25 นั่นแหละdamage อีก 3,000 โอ้โห damage มันเวอร์จังวะ 2,000 ปั๊บอัพไป ขั้นสุดท้ายใช้เงินใน1,500ผมในการอัพเกรดนะเพิ่มระยะโจมตีอีกเช่นเคยลดระยะโจมตี0.25 damage 5,000โอ้โห เหมือนโจทาโร่อ๋อแล้วก็มี skill กดด้วยว้าว โอเคทุกคนอันนี้เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมจำเป็นต้องเล่าประวัติของมันก่อนเนาะเพื่อให้ทุกคนรู้ว่า skill นี้มีไว้ทำอะไร โอเคเราไปเริ่มกันเลยมันค่อนข้างน่าเบื่อหน่อยนะแต่สำหรับคนไม่เคยดูในนี้ผมแนะนำให้รู้ไว้ก็ดีนะผม ก็คือผมจะอธิบายเกี่ยวกับ Stand ของFunny Valentine แล้วกัน Funny Valentine หรือว่า Stand ก็ชื่อว่า D4C นั่นเอง D4C นั้นเป็น Stand สาย สายใช้ skill นะผมไม่ใช่สายต่อสู้นะผมไม่เหมือนกับพวกดีโอโจทาโร่นะผมที่สายใช้พละกำลังหรือ เตะต่อย เป็นตัวที่ใช้ความสามารถเป็นหลักนะผม เป็นตัวโกงภาคเดียวที่ไม่มีความสามารถเกี่ยวกับเวลา ครับผมถ้าทุกคนรู้จักเรื่องโจโจ้ตัวโกงหลายๆตัวอย่างเช่นดีโอเนี่ยหยุดเวลาได้คีร่าเองเนี่ยย้อนเวลาไอ้ย่นไอ้นี่ได้อะไรนะเอา Stand ไปใส่ในเวลาทำแบบเวลาย้อนกลับได้ แล้วก็คิงคริมสันสามารถตัดเวลาลบเวลาทิ้งได้ แล้วก็ ไอ้ พวกอะไรนะ เอาเป็นว่าเนี่ยตัวพวกนี้ผมเอาเป็นว่าทุกตัวโกงทั้งหลายนั่นแหละนะ เกี่ยวกับเวลาทุกตัวเลยผมจะไม่ระบุว่าตัวไหนมั่งเนาะเพราะผมก็ไม่ได้ดูจนจบทุกเรื่องเหมือนกันก็รู้บางคร่าวๆบางตัวเนาะ เจ้าตัวนี้ ความสามารถของเขาก็คือการ สามารถ ไปอยู่โลกคู่ขนานได้ครับผม ให้ทุกคนคิดซะว่าเหมือนเบียคุรันนะผมในเรื่องรีบอร์นะผมเบียคุรันที่สามารถไปหาโลกคู่ขนานไปพบตัวเองได้ประมาณนี้เนาะความสามารถของ Stand ก็คือสามารถไปดึงคนที่จากโลกมิติอื่นก็คือแบบอีกโลกคู่ขนานก็แบบ สามารถไปดึงตัวเองมาในโลกปัจจุบันได้ สามารถเห็นเอาตัวเองจากโลกอดีตไอ้โลกแบบโลกคู่ขนานกันนะแบบมันจะแบบ แบ่งไทม์ไลน์ไว้ว่าคนที่อยู่อย่างนี้โลกคู่ขนานก็รูปร่างอาจจะไม่เหมือนตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ สามารถดึงมาได้ แต่ถ้าดีไอเจ้าไอเนี่ยวาเลนไทน์เนี่ยไปดึง คนที่ไม่ใช่ตัวเองอ่ะมาจากโลกคู่ขนาน แล้วถ้าคนคนนั้นอ่ะไปเจอตัวเองในโลกปัจจุบันอ่ะ ที่D4C ดึงมานะ จะทำให้คนคนนั้นน่ะสูญสลายกลายเป็นผุยผงก็คือแบบเหมือนมาเจอตัวเองแล้วอ่ะมันจะแบบตายไปเลยแบบโดนแบบเหมือนคมสาปอะไรพวกนี้แบบ คือแบบถ้าเจอกันปุ๊บมันเหมือนแบบมันผิดกฎของเวลาหรือผิดกฎของโลกอ่ะคือตัวเองจะมาเจอกับตัวเองไม่ได้อ่ะในโลกคู่ขนานนะประมาณนี้ แล้วเอาความสามารถหลักๆเขาคือของ Armor นี่คือ Armor Boost ใช่ไหม ก็คือความสามารถนี้สามารถใช้ได้ เนื่องจาก จะสามารถใช้ได้ก็คือตอนเวลาที่กำหนดนะผม โอเคไหมในเรื่องอนิเมะนะไม่ใช่ในมังงะนะที่ผมคร่าวๆมานะคือต้องได้อะไรซากศพอะไรสักอย่างนี่แหละต้องมีการแตะต้องหรืออะไรแบบได้พบซากศพอะไรสักอย่างนะซากศพศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ถ้าได้แตะปุ๊บสามารถใช้พลังนี้ได้เหมือนเป็นพลังที่ถูกปลุกขึ้นมา ทุกคนเข้าใจเหมือนรีเควียมเข้าใจปะเหมือนรีเควียมเลยเหมือนธนูแทงรีเควียมอะครับผมนั่นแหละความเข้าใจเหมือนกันนะครับผม น่าจะคล้ายๆกันเนาะถ้าแบบเข้าใจง่ายๆเนาะคือเหมือนธนูปักรีเควียมอะแล้วจะได้ความสามารถพิเศษขึ้นมาในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งนะไม่ใช่ตลอดนะโอเคไหมทุกคน ถ้าเราอยู่ตรงใกล้ไอ้ซากศพนั่นนะเราจะสามารถใช้ ความสามารถได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราออกห่างเมื่อไหร่ความสามารถนี้ก็จะหายไป ความสามารถนี้คือ การที่จะไม่ถูกแตะต้องหรืออะไรเลยอ่ะ น่าจะแบบนั้น แล้วถ้าเรากดถามว่าในเกมนะนี่คือในเกมนะความสามารถมันคืออะไรมันคือสามารถปกป้องตัวเองได้ครับผม โอเคไหมมันคือการแหวกมิติหรือแบบห้วงเวลาไปอยู่ในแนวคู่ขนานเดียวกันคือมันเข้าใจยากซับซ้อนนะความสามารถนะเนาะ โอเคปะ คือในโลกคู่ขนานมันจะมีเส้นแบ่งของเวลาอยู่คือแบบ เส้นแบ่งของห้วงแบบ ห้วงเล็กห้วงน้อยอะไรแล้วแต่คือแบบเราสามารถแทรกซึมเข้าไปได้เข้าใจปะก็คือพลัง Armor Boost เนี่ยแหละก็คือพลังนั้นนะผม เอาเป็นว่าผมสรุปให้ฟังเลยง่ายๆนะ skill มันก็คือ การที่ถ้าเรากดไปแล้วอ่ะมันจะมีลำแสงอ่ะ ลงมาที่บ้านเรา แล้วก็จะผลักมอนออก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 จนแบบไม่ให้ถึงเข้าตัวได้โอเคไหม คือแบบนั้นครับผมนั่นแหละคือความสามารถของตัวนี้นะ ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะทำการขาย เจ้าพวกนี้แล้วกันเจ้าพวกกันฐานเนาะ นะเดี๋ยวรอดูใช้เวลาสักหน่อย แล้วความสามารถของเจ้าตัวนี้นะเหมือนกับพวก คีราเลยครับผมซึ่งกดไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ะจะรอนานมากครับผมจะกว่าจะได้กดอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งถามว่ามันเป็น meta ใหม่ฮะใช่ครับตัวนี้คือ meta ใหม่นะก็คือเป็นรูปแบบใหม่ในการเล่นก็คือให้คุณคิดซะว่าเหมือนเป็น Meta Knight หรือว่าเป็นหยุดเวลาของ The World ได้เลยเอ้ยดีโอแบบเอ้ยโจทาโร่ The World ได้เลยครับผม โอเคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับโจทาโร่ครับผม คือคิดว่าทุกคนดูดิ damage กับไอเนี่ย พอๆกับไอนี่วาเลนไทน์เลยนะเดี๋ยวผมดับตามให้ดูนะ นี่คือเวล80นะทุกคน ดู damage นะอันนี้คือเลเวล1 damage 14,000 และดู Star Platinum damage 17,000 5วิโจมตีถึงครั้งระยะโจมตี26ตีเดียวเหมือนกันนะครับผมแต่ข้อดีก็คือของโยทาโร่อยู่เวลาได้ แต่ถ้าว่าเจ้าตัวเนี้ยไม่จำเป็นมันไม่มีอยู่เวลานะผมแต่มันตีเร็วมากเห็นปะมันตีเร็วกว่าโจทาโร่ครึ่งหนึ่งเลยนะ เห็นไหม เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยแบบคือแบบทุกคนอาจจะเลือกเล่นได้นะถ้ามีโจทาโร่6ดาวแล้วอาจจะหาตัวนี้มาแทนได้ครับผมโจทาโร่6ดาวอาจจะกากกว่านะคิดว่าแต่อนาคตโจทาโร่6ดาวมี off แน่ครับน่าจะมี off แน่ นะอยู่เวลาเล่นไปก็แล้วกัน ปุ๊บ time stop ขายดีกว่า มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน คือ skill ของเจ้าตัวนี้นะเป็นแบบ hitbox แบบ ยังไงทำให้เราลอยขึ้นได้ด้วยนะเดี๋ยวทุกคนดูนะเห็นไหมมันจะแบบเป็น hitbox เนี่ยเราไม่สามารถเดินไปได้นะถ้ามันตีเราจะลอยขึ้นหน่อย ยังไงดีวะ เนี่ยเห็นปะทุกคนเราจะแบบกระตุกกระตุกเป็น hitbox ไม่หรอมันเดินข้ามไม่ได้นั่นเองก็วางดีๆหน่อยครับผมทุกคนเหมือนลูฟี่พวกเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมต้องปล่อยมอนไว้ก่อนนะเพราะรู้สึกว่า ยังไงดีอะ กว่าจะถึงฐานนี่นานเหลือเกิน รอสักครู่นะครับทุกคนอันนี้คือมันต้องอธิบายละเอียดยิบยิบนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นแบบใหม่เนาะเราต้องแบบอธิบายนะอาจจะนานไปหน่อยนะครับคลิป นะตัววิ่งหลุดมาแล้วหนึ่งตัว ผมต้องการให้หลุดไปเยอะๆนะ ทุกคนเห็นป่ะผมลอยอยู่เห็นป่ะนี่คือ skill hitbox ของมันนะคือแบบมันค่อนข้างจะทำให้เราแบบ เป็น hitbox ที่แบบสามารถเหยียบได้อะนั่นแหละประมาณ มาโอเคทุกคนเดี๋ยวรอดูกด skill นะ ให้ทุกคนสังเกตตอนแรกผมกดไปไว้ผมก็ไม่รู้ว่า skill มันคืออะไรเว้ยเพราะผมไปหาข้อมูลเกี่ยวกับไอ้ตัวละครเนี้ยหรือ Stand ตัวเนี้ยมันคืออะไรอ๋อผมเลย get ว่าอ๋อมันมีความสามารถแบบนี้เอง ทุกคนดูนะ ทุกคนถ้าปล่อยแบบเนี้ยมอนจะวิ่งเข้าถึงฐานเราแน่ๆถูกปะ ถูกหรือเปล่า แต่ถ้าเรากด ดูนะครับ ปุ๊บ เห็นปะ มันจะมีลำแสงมาปกป้องบ้านแล้วจะผลักมอนอะกระเด้งกระเด้งกระเด้งอยู่เงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณ10 วิครับผมประมาณนั้นนะ เห็นปะแล้วก็ Stand ตัวยังตีอยู่นะผมแล้วก็จะมีลำแสงเนี่ยดูง่ายๆคือลำแสงปกป้องประเทศอะแบบคือแบบตัวมันเป็นตัวแบบเกี่ยวกับประเทศนะเนาะมันก็เหมือนปกป้องฐานตัวเองอะ ประมาณ10 วิทุกคนคือถ้าหมดอย่างเงี้ย ก็คือเข้าฐานแน่นอนนะผมเนี่ยแต่ถ้าโพสหมดเมื่อไหร่อะสังเกตแสงหมดถ้าโพสหมดอะเห็นป่ะทุกคนมันก็จะแบบหายไปเลยคือมันจะยื้อได้ประมาณ10 วิค่อนข้างนานนะคน แล้วถามว่าทุกคนอ้าวเฮ้ยพี่อย่างงี้มันก็เกรียนนะสิเราก็สามารถเสกงี้แล้วมากดได้ใช่ไหม แต่ถ้าว่าทุกคน ไม่ได้ครับผมบอกเลยไม่ได้ครับ อ่ะไม่ได้ยังไงเดี๋ยวดูกัน วงมันกว้างมากนะทุกคนนะ38แรง อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ใกล้ๆบ้านก่อนนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกรอบหนึ่ง มันสามารถกดซ้ำได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่าเหมือนว่าเป็นโลกคู่ขนานอย่างที่ผมบอกไปทางต้นนะว่าตัวเนี้ยเกี่ยวกับโลกคู่ขนานก็คือเหมือนตัวเองอีกคนหนึ่งอ่ะเหมือนกันในโลกคู่ขนานโลกเดียวสามารถ Stand มี Stand แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะไม่ว่าเราจะดึง Stand ไอเราดึงมาจากโลกคู่ขนานไหนก็แล้วแต่นะ ทุกคนพอมันถึงบ้านอย่างนี้ใช่ไหมผมต้องกดเลยนะ ผมจะกดแล้วนะ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นเลยทุกคนเห็นปะ คือเหมือนปกป้องไปแล้วก็คือแบบปกป้องไปเลยคือ Stand ตรงนี้คือทำงานไปแล้วอ่ะคือคุณต้องรอ Stand ตรงนี้เท่านั้นเว้ยถึงจะกดได้อีกรอบหนึ่งเท่านั้นโอเคปะ ก็จะเข้าฐานแบบนี้แล้วก็แตกไป โอเคไหมทุกคน ประมาณนี้ครับ ใครสงสัยอะไรยังถามใต้คอมเมนต์ให้ผมว่าคือถ้าผมอย่างที่ผมสรุปไปก็คือมันแค่กดแล้วก็การฐานบ้านเราประมาณนี้ผมการฐานบ้านเราก็คือให้แบบมอนไม่เข้าฐานเราอะยื้อ wave ได้ครับผมสามารถยื้อ wave ได้แบบมอนบินเร็วมอนบินเร็วแบบวิ่งเข้าฐานแบบเราไม่ทันแน่เราอยู่เวลาไม่ทัน โอเคเราเอาจากตัวนี้ Funny Valentine ไปยื้อเวลาให้แบบให้มันผลักมาประมาณ10 วิแล้วก็เคลียร์มอนอาจจะทำได้ครับผมอาจจะเป็น meta ใหม่ที่ผมบอกเนาะ ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆนะผมไม่เข้าใจถามได้เลยนะครับผมอธิบายแบบเท่าที่ผมเข้าใจไปหมดแล้วเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าไม่ดูมังงะหรือแบบไอข้อมูลของเจ้า Funny Valentine ผมก็ไม่รู้ความสามารถของมันจริงๆเว้ย คือต้องไปหาเว้ยมันเข้าใจยากจริงๆแหละ เจ้าตัวนี้นะ Funny Valentine แล้วก็จะมีพวกอะไรอีกนะ ของโจโจ้ผมบอกเลยเรื่องโจโจ้ skill กดเนี่ยน่าสนใจมากผมเดี๋ยวผมจะทำซีรีส์ที่หลังนะ โอเค แล้วก็ไอ้ส่วน orb พวกนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวที่หลังนะครับผมก็ orb พวกนี้หาไงทำยังไงไอ้ลงเนี้ยลงยากไหม โอเคเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็คลิปนี้เนาะไม่เข้าใจอย่างที่ผมบอกไปสอบถามได้เลยผมว่าผมอธิบายไม่เข้าใจยังไง ถามได้เลยผมแต่ถ้าผมสรุปให้อย่างที่ผมบอกไปว่าก็คือการวางที่ วางหนึ่งตัวแล้วกดหนึ่งตัว คือตัวนั้นน่ะ คือเป็นตัวที่ทำ skill เท่านั้นเว้ยเข้าใจปะคือไม่สามารถกดทับได้นั่นเอง ก็คือแบบขายตัวนู้นวางใหม่ไม่ได้นะครับผมมันต้องรอระยะเวลาสมมติ2นาทีก็คือ2นาทีอ่ะเราไม่สามารถขายแล้ววางแบบจุดเวลาแบบโจทาโร่ไอ้โจทาโร่เนี่ยวางขายได้ใช่ไหมนะแต่ไม่ได้สำหรับตัวนู้นเนาะ ประมาณนั้นครับ ประมาณนี้ผมก็ เราพูดมาเยอะแล้วค่อนข้างแบบ แน่นนะผมว่าแน่นนะข้อมูลแน่นแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม